ถ่ายคลิปตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านไม่ผิดกฎหมาย วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการ ถ่ายคลิปตำรวจ เวลาเราเจอตำรวจตั้งด่านเนี่ยนะครับถ่ายยังไงที่จะไม่ผิดกฎหมายนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วเวลาเราเจอด่านแล้วเราไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยตำรวจเขาจะพอเขาเห็นกล้องเนี่ยตำรวจหลายๆคนเขาจะ มีอาการแบบผวากลัวกล้องนะครับ แล้วเขาก็จะฟ้องเรากลับมาในข้อหาที่ว่า ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานในมาตรา 138 นะครับ แล้วก็อีกมาตราหนึ่งก็คือ 397 สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับ โดย 2 ข้อหาเนี้ยแหละเป็นข้อหาสุดฮิตที่ตำรวจมันจะใช้ในการแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ไปถ่ายคลิปในด่านตำรวจของมันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตำรวจที่ทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ คุณตำรวจคุณไม่ต้องกลัวอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณตำรวจคนไหนที่มันตั้งด่านที่มันแบบผิดตามระเบียบอ่ะ พอเห็นกล้องประชาชนปุ๊บมันก็จะเกิดอาการผวา มันก็จะเกิดการกลัวความผิดของมันนะครับ มันก็เลยอ้างว่าจะฟ้องดำเนินคดีตามมาตรา 138 ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานบ้างละหรือจะเป็นมาตรา 397 สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเจ้าพนักงานบ้างละนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว สองข้อหานี้นั้นนะครับ ศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลสูงสุดนะครับศาลมี3ศาลศาลแรกก็คือศาลชั้นต้นศาลที่2ก็คือศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลที่3นะครับก็คือศาลฎีกา ซึ่งศาลฎีกาเนี่ยเป็นศาลสูงสุดในการตัดสินคดีความ ทุกอย่างจะไปจบที่ศาลฎีกา แล้วทุกอย่างจะเป็นบรรทัดฐานเดียวกันหมดเลยนะครับศาลฎีกา มาศาลฎีกานะครับคำสั่งเลขที่ 3798/2564 ท่านได้ พิพากษาไว้ว่าไม่เป็นความผิดนะครับ ท่านได้พิพากษายกฟ้อง ไม่เป็นความผิดในข้อหาของการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน หรือการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพนักงานเนี่ยไม่เป็นความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนสามารถที่จะดำเนินการได้ แต่มันจะมีวิธีการนะครับ คือเราจะต้องอยู่ห่างๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ คือถ่ายอยู่ห่างๆสักประมาณ5 เมตร 10 เมตรอะไรเงี้ยอยู่ห่างจากเขานะครับ แล้วเราก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็คำพูดที่พูดลงในคลิปต้องเป็นคำพูดที่สุภาพนะครับ แล้วก็เป็นการพูดในเชิงที่เป็นตั้งคำถามปลายเปิดนะครับ อย่างเช่นเราพูดในคลิปว่า คุณตำรวจเขาตั้งด่านแบบนี้มันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ แบบเนี้ยคือพูดได้นะครับ คือเป็นการให้ตั้งคำถามตั้งคำถามแล้วก็เป็นปลายเปิดนะครับ เพื่อที่จะให้ตำรวจนั้นเขาได้มาตอบคำถาม เราอย่าไปพูดแบบเชิงเจาะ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 มันอาจจะเป็นหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ใช้คำพูดที่สุภาพสุภาพแล้วมันจะไม่ผิดฐานหมิ่นประมาทพ่วงเข้ามานะครับ หรือ เราใช้คำพูดว่าตำรวจเขายืนกันอยู่ 2-3 คนแบบนี้ถูกต้องตามกฎระเบียบในการตั้งด่านแล้วหรืออะไรแบบนี้นะครับเป็นเชิงตั้งคำถามปลายเปิดนะครับ หรือ บางทีเราบอกว่า ถ้าจากดูรวมๆแล้วด่านนี้ไม่มีป้ายบอกว่าใครเป็นผู้ควบคุมด่านตั้งแบบนี้ได้ด้วยหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เรารอดจากคดีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพูดนะพูดให้สุภาพแล้วก็พูดในเชิงที่เป็นการตั้งคำถามนะครับตั้งคำถามชวนสงสัยแล้วมันจะทำให้เรารอดจากคดีอื่นๆที่จะตามมานะครับถ้าเราใช้คำพูดไม่สุภาพหนึ่งเลยก็คือคดีหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานนะครับโดนแน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาเราไปโพสต์ในโซเชียลต่างๆนะครับให้โพสต์ที่เป็นเชิงตั้งคำถามนะครับโพสต์ในข้อความที่สุภาพนะครับแล้วเราก็จะไม่ผิดข้อหาหมิ่นประมาทนะครับในเมื่อเรารอดจากข้อหามาตรา138แล้วก็มาตรา397แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราใช้คำพูดไม่สุภาพนะครับเดี๋ยวหมิ่นประมาทมันก็จะตามมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คำพูดที่สุภาพเราใช้คำพูดในเชิงตั้งคำถามอันเนี้ยปลอดภัย 100% นะครับกฎหมายข้อหาอื่นก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับการถ่ายคลิปตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านเนี่ยประชาชนสามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อเป็นการตรวจสอบเพราะว่าสมัยเนี้ยตำรวจปลอมมีเยอะนะครับตำรวจ ปลอมใส่ชุดตำรวจมีเยอะนะครับตำรวจจริงที่ทำตัวกลางๆก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นประชาชนจะต้องคอยสอดส่องดูแลประชาชนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ